สวัสดีครับผมคือ Young Ohm นะครับและนี่ก็คือรายการ Roblox ท้าอะไรวะ Roblox อะไรวะ Roblox ท้าผีเอ้ยหรือ Roblox ล่าผีวะหรือ Roblox อวดผีวะไม่รู้ไอสัตว์ โอเค ฮะตอนนี้เราก็มาอยู่นะครับบ้านร้างครับแถวชานเมืองนะครับเราจะมาพิสูจน์กันนะครับ ว่าสิ่งลี้ลับมันมีจริงหรือเปล่า แต่ครับตอนนี้ผมเชิญแขกมาเขายังไม่มาเลยครับรอไปก่อนนะครับ เฮ้ยไอ้เหี้ยเมื่อไหร่แม่งจะมาสักทีไวะไอ้สัตว์รอนานแล้วเนี่ย แม่งเอ้ย เอ้าไอ้เหี้ย ใครปิดไฟไว้สัตว์ทีมงานเอ้าเหี้ยอะไรเนี่ย อะไรวะ ใครเล่นไว้สัตว์ ออกไปดูดิ อ้าวไอ้เหี้ยเจอริฟเฟ่สัตว์มาเล่นเหี้ยตรงนี้เนี่ย
เจลิเฟ่อะไรวะกูเจลิเฟอร์ไอ้ซ่า
อ๋อเหรอไอ้เหี้ยมึงพร้อมยังวะที่จะล่าท้าผีอ่ะ ฮะ พร้อมยังวะมึงอ่ะ
ออกมาข้างนอกเรียกว่าไม่พร้อมเหรอ
ถ้าพร้อมแล้วมึงเปิดไฟเลยเหี้ยหรือว่าจะปิดไฟดีวะ
เออพร้อมแล้ว เอาแฉลงตก
เฮ้ยปิดไฟเลยเว้ยเราคนของเราอ่ะ
ไอ้ปิดไฟเลย
ไปเว้ยเตรียมแฉลงให้พร้อม เอาแบบเหี้ยแฉลง เอ้าทำไมไฟฉายกูไม่ติดวะ
ไปตีผีอ่ะ
เหี้ยไฟฉายแบตหมดมึงเดินนำเลย ไปไปไป นำดิเฮ้ย มึงมีไฟฉายมึงก็นำดิ
เข้าไปไม่ได้
เดี๋ยวกูเปิดให้ เฮ้ยเหี้ยตัวอะไรวะ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอสัตว์เฮ้ย
เฮ้ย
เอาเหี้ยมึง
เฮ้ยผี
เฮ้ยเหี้ยหลบ
เฮ้ยออกไป
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้
เหี้ยตีแม่งไอสัตว์ เฮ้ยเหี้ย
โอ้เข้าไปเปิดดิ
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยคุณเจ คุณเจนิเฟอร์ครับคุณสัมผัสได้ถึงอะไรป่ะครับ
ตอนนี้นะคะดิฉันได้สัมผัสถึงวิญญาณขนาดใหญ่นะคะ
โอ้โห
เฮ้ย
มองเห็นได้ด้วยตาเนื้อเลยเนี่ย โอ้อย่าคิดมากครับมัน
สำรวจห้องนี้ก่อน
เข้าไปดูกันครับมีอะไรอยู่ในห้องนี้ครับ ไม่มีนะครับ โอเคครับไปห้องถัดไปได้เลยครับ
ห้องนี้ก่อนเลย
เอ้ยเข้าไปที่ห้องนั้นน่ะหลอนแน่เลย เฮ้ยยัง
ไม่มี
เอา เฮียทะลุเลยครับ เอา เฮ้ยห้องนี้เลยครับห้องนี้เลยครับ
ห้องไหน
นี่ครับ ไม่มีอะไรครับ ไฟฉายแบตหมด
ห้องนี้กัน
เอาเฮ้ยเอ้ยเฮียอะไรวะ
นี่คุณ Young Ohm นี่ปืนอะไรครับ
เฮ้ย
นี่ปืนอะไรเนี่ยครับ
ใครแม่งมาแฟบไว้ตรงนี้เนี่ย เฮ้ยห้องนี้ก่อนครับห้องนี้ก่อนครับ
ลองห้องถัดไปเลยครับ
ห้องนี้ก่อนครับ เฮ้ย ไม่มีอะไรครับ
ว่างเปล่า
ยังไม่สัมผัสถึงอะไรเลยนะครับตอนนี้
เฮ้ย ผมว่าประตูนี้
เอ้ยอย่า
สงสัยที่สุดเลยครับ
อย่าเพิ่งครับเรามาห้องนี้กันครับอย่าข้ามขั้นตอนครับ ห้องนี้กันครับ ไม่มีเฮียเลยอ่ะเฮ้ยอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยมาห้องนี้ครับห้องนี้ครับ เฮ้ยมาแล้วมาแล้วเร็วเข้ามาเร็วครับ
ทำไมครับ
คุณเจนนิเฟอร์ครับ
ไม่สมควร
เฮ้ยเข้ามาเร็วเอาเฮีย
โอเคครับ
เฮ้ยนี่มันห้องอะไรอ่ะ เข้าไปดูเดี๋ยวครับ เฮ้ย เฮ้ยเลือดเฮ้ยหนีเร็วหนีเร็ว หนีหนีเฮียมาแล้วไอ้สัตว์
เฮ้ยเฮ้ย
หนีหนีหนี
เฮ้ย
หนี หนีหัง
เฮ้ย
หนีหัง
เลือด
หนีหัง
เฮ้ย
เฮีย
หนีห้า
หนีหัง
เฮ้ยหลอน
อ๋อไม่ต้องห่วงครับอันนี้ทีมงานนะกินน้ำแดงหกไว้ครับ
เอาเลือดหายเฮ้ยเลือด
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ เฮ้ยเฮ้ยเย็ด
Makan kami bukan ulam dilo.
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับเฮ้ยอะไรวะ ห้องนี้ก่อนเลยครับห้องนี้ก่อนเลยครับ เฮ้ย อะไรอะ ตุ๊กตาบาร์บี้ เฮ้ยมาดูดิตุ๊กตาบาร์บี้ เหยียบแม่งไอ้สัตว์ คุณเจฮะอย่างนี้ถือเป็นการลบหลู่หรือเปล่าฮะ อย่างเงี้ย อ๋อเนี่ยอย่างเงี้ย เอาเจอย่างเงียบสิครับ
จะลบหลู่มากเกินไปนะครับ
เหรองั้นเราออกกันดีกว่าค่ะ
มันจะลบเอ้ย
เฮ้ยฮะ
โอม เฮ้ย
อะไรวะ
กำแพง
ทำไม
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ออกกันเถอะค่ะออกกันเถอะค่ะอุ้ยเคลียร์ติด ทางนี้ค่ะ นี่ทางนี้ทางนี้ เอานำเลยครับนำคุณเจนำเลยครับผมไม่นำแล้วครับเอา ทางไหนครับเอานำเลยครับส่องไฟนำเลยครับ เข้าไปดูเลยครับทางนี้ครับอุ้ยเชี่ยอะไรวะ
ทางนี้ก่อนเลย เฮ้ย
คุณเจดูดบุหรี่อะครับ
เฮ้ย
อุ้ย ปิดประตูหาพ่อ
นกนก
คุณเจดูดบุหรี่ป่ะครับเมื่อกี้ผมเห็นมีควันออกมา
ห้องเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะเฮ้ยอะไรอะ มอกิ้วอ่านนี้อ่านว่าอะไรวะมอกิ้วเหรอ อ่ะ
หมอบไปเฉย
ฮะ เฮ้ยเฮ้ยอย่าพึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ยเข้ามาเลยครับเข้ามาเลยครับ
เฮ้ย มีควันด้วย
ไม่ต้องห่วงกูดุดบ้องเองอะ เฮ้ยมีมีดอันนึงอะ
เอาเหรอโอ้ มาดิ หยิบไม่ได้ไหม
มันไม่ใช่มีดนะครับเนี่ย มันเป็นดิวโด เฮ้ยเฮียเฮ้ยมึงดูดิเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮียอะไรสีฟ้าไอสัตว์ฮอนเหรอ
เฮ้ยศพอะ
ไอเฮียฮอนยักษ์ ฮอนรสมิ้นยักษ์ สอดไส้มิ้นด้วย
เฮ้ยคุณ Young Ohm
ครับครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ นี่มันอะไรอ่ะ อุโมงค์เด็กเล่นเหรอ ออกคือครับออกคือครับ
มัน ไปทางนึงครับ
นี่มันเป็นฮอนตะไคร้ซีตัส อันแบบยักษ์หรือเปล่าครับ ผมว่าน่าจะใช่นะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
เอาแล้วคุณเข้าไปซนเลยครับผมว่าไปห้องต่อไปเลยครับมาครับตามมาครับ แล้วใครแม่ง ทำเมนแตกไปตรงนี้เอ้าเฮียคุณเจนนิเฟอร์ซนเนี่ยครับ ผมว่ามีคนมาทำเมนแตกไปตรงนี้นะครับเอ้าไอ้เฮียมึงซนอะไรเนี่ย
ครับ
มาดูดิครับมีคนทำเมนแตกไปตรงนี้ครับ ผมว่ามันหลอนมากเลย เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
เฮ้ย
คุณจะขำมาหาอะไรครับ
เสียงขำนี่ไม่ใช่เสียงขำของผมหรอก
เอาเหรอแล้วมันเสียงอะไรครับ
โอ้ไปอีกห้องนึงดีกว่า
ห้องไหนครับ
เอางั้นห้องนี้เลย
นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ดีกว่า เฮ้ยอะไรวะ
ข้างใน
ฮะเอ้ยอะไรอ่ะ เอ้ย อะไรวะ มาครับคุณเจครับทางเอ้ย ไม่มีอะไรครับออกไปครับออกไป เอ้าเข้าแบบ
เฮ้ย
ปิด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 ไปครับไปครับ
ตุ๊บปิดเอง
อยากกินฮอนจังเลยเนี่ย ไปเถอะ
เหยียบทีละศพก่อน
เอ้า
เหยียบทีละ
เฮ้ยคุณอย่าทำงานครับเป็นการลบหลู่นะครับคุณไม่รู้เหรอ เฮ้ยกูโดดด้วย
เฮ้ย
เอ้าคุณอย่าปิดประตูเล่นเนี่ยเอ้า
เอาศพหาย
ฮอนหายอะไปเถอะครับ ไปเถอะไปเถอะ
มาครับ
ทางนี้ครับทางนี้ครับ
เฮี้ยนมากเลยนะครับ
ไอ้คุณเห็นแสงไฟฉายผมไหมครับเฮ้ยเลือดเฮ้ย
อ๋อนี่ทางเดิมครับนี่ทางเดิม
คุณเจมีเลือดตามหลังคุณอยู่
เฮ้ย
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 เฮ้ยขนลุกอะ ดิฉันขนลุกทั้งตัวเลยนะคะเนี่ย
เฮ้ย
อุ้ยเชี่ยคุณเจชนผมกระเด็นเลย เฮ้ย ตามมาครับตามมาครับ เฮ้ย ทางตันครับ ทางนี้ตันครับทางนั้นโออิชิ เงิบเงิบ มาครับมาครับไปกันเถอะครับ
ไปครับ
ทางนี้ครับทางนี้ครับเฮ้ยอะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยเสียงอะไรวะ
เฮ้ย
เฮ้ยใครดูดบ้อง เฮ้ยมาทางนี้ครับ
ห้องไหนต่อดีครับ
ห้องนี้ครับห้องนี้และห้องแรกเลยครับ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ทีละห้องเลยครับ ไม่มีครับ
เฮ้ย
เปิดไล่ทีละห้องเลยครับ เปิดไล่ทีละห้องเลยครับ
ห้องนี้ไม่มีอะไรครับเอ้ยห้องนี้สิครับคุณเป็นคนเปิดครับเอ้ย รูปภาพอะไรเนี่ยเข้าไปดูดิครับเฮ้ยเหี้ยอะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
รูปภาพบินได้สัตว์
เฮ้ยขนลุกเลยครับ
คนเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยหนีเร็ว หนีเร็ว หนีหัง
เฮ้ยตกใจเลยครับ
เฮ้ย เฮ้ยมันเกิดขึ้นได้ไงครับคุณเจครับ
เฮ้ย
กิ๊บผมรู้สึกว่ารูปภาพมันจะ
ไม่ทราบเหมือนกันครับ
ร่วงลงมาเองนะครับ
คุณ Young Ohm ลองเข้าไปดูสิครับเข้าไปดูอีกรอบนึง
คุณก็ไปเองดิครับ ผมไม่กล้าครับเนี่ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย อะไรอะอย่าเข้าไปครับ ผมว่า ห้องถัดไปเลยค่ะครับ
ลองเปิดห้องถัดไปเลยครับ
ไม่มีครับไม่มีอะไรครับห้องนี้ครับห้องนี้ไม่มีครับ ห้องนี้ไม่มีนะครับ ผมว่ามาต่อฝั่งนี้ก็เลยดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเอ้า ใครจ่ายค่าไฟครับเนี่ย
เฮ้ย สว่างแล้ว เอาดับ
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง